เขียวทำอะไร
ถ้าตายตายทั้งแก๊งนะเฮ้ย
เขียวเขียว เธอไปไหนอ่ะ
พี่ต้องรอดพี่ต้องรอด
โอ้ยตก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 
หนู
เฮ้ย
ทำไมเขา
เออ
ฆาตกรต้องอยู่ในกลุ่มพวกเราแน่ๆเลยทุกคนพี่ไปละแยกย้ายดีกว่าพี่กลัว
แยกย้ายพี่
ต้องอยู่ในกลุ่มพวกเราแน่ๆเลยพี่เจอก้อนหินก้อนหิน
ไว้ใจใครดีคุณทิพย์ <chuckles>
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกโอ้โห
<laughs>
โอ้โห สวัสดีค่ะมาพบโอ้โห
<laughs>
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันใน Hypixel นั่นเองวันนี้แก๊งอาร์เซลอตไม่ใช่ซาลาแมนเดอร์ไม่ใช่ถูกแล้วเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะคะทุกคนแล้วก็จะมาดูว่าสีไหนจะถูกกำจัดออกไปก่อนพี่เชื่อว่าสีชมพูต้องรอด
<laughs>
ทุกคนเรียกเป้าสีชมพูเอาไว้ก่อนเลย
ไม่นะ จะฆ่ากันเองหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป
<chuckles>
เกลียดเสียงหัวเราะอ่ะ เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย innocent น่ะฉันเรียก
อุ้ย
อุ้ยใคร
innocent
อุ้ย
ตายใครตาย
อุ้ยอุ้ยคนตายไวมาก
เร็วไปไหมยังไม่มาเลยใช่ไหม
มันน่าจะโดดตายหรือเปล่าเนี่ยน่าจะโดดตายหรือเปล่า
โดดตายอ่ะ
เขาโดนตายเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวดำปีเลยเห็นไหมเห็นตัวข้างหลังดำๆไหม
น่าจะ อียังนี่
ลงตัวลงตัว
แล้วเรา
โห
ทุกคน
อยู่ด้วยกัน
น้ำตาอย่างเนียกับไม้อ่ะ
ลงตัวลงตัว
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยเสียงใกล้มากเดี๋ยวอุ้ย
ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยธนูดอกด้วยเอา
อุ้ย อุ้ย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 พี่กำลังวิ่งตามพี่กำลังวิ่งตามสีม่วงวิ่งตามสีเหลือง
อุ้ย อุ้ยใคร
เฮ้ยไม่ดีพี่เกดเฮ้ยกูพี่เกด
หนูอยู่กับเฟรม
อุ้ย
เฮ้ยมานี่มีธนูแล้วมามีธนูเลย
ไป
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยหิมะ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 
หิมะโดนไม่ได้เหรอว้าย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 
พี่เกดใครเป็นพี่เกด
อ้าวเอาเขาลงอ๋อ เขาอยู่ข้างล่างกันเหรอ
ตอนนู้นมีชมพูเขียวเหลืองม่วง
เอ๊ะสีอะไรหายไปหน้าอุ้ยอุ้ย
เ
อ๋อหนูชมพู
อุ้ยใคร
อ๊สีอะไรนะสีอะไรหายไปนะเอ๊ยังไงซี่ยังไงซี่
เนี่ยหนูจะแล้วตัว snowman ได้ไหมน่ะ
กด shift กด shift กด shift ทุกคนรวมตัว
เออเขียวเขียวน่ะ
อย่าถืออย่าถือของอย่าถือของ
เขียวเขียวทำอะไร
ถ้าตายตายทั้งแก๊งนะเฮ้ย
เขียวเขียว เธอไปไหนอ่ะ
พี่ต้องรอดพี่ต้องรอด
โอ้ยตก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 
หนู
เฮ้ย
ทำไมเขา
คนนี้หรือเปล่านะอย่ายิงเขานะอย่าเพิ่งยิงเขานะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยฆาตกรมันเงียบอ่ะเดี๋ยวนะมันเงียบแปลกๆอ่ะ
อุ้ย พี่ว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มพวกเรานี่แหละ
เออ
ฆาตกรต้องอยู่ในกลุ่มพวกเราแน่ๆเลย
แล้วคือองค์นี้ก็โดนรัวๆไง
เฮ้ยไปฆ่าก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีนึง <laughs>
ทุกคนพี่ไปละแยกย้ายดีกว่าพี่กลัว
แยกย้ายพี่
ต้องอยู่ในกลุ่มพวกเราแน่ๆเลยพี่เจอก้อนหินก้อนหิน
ไว้ใจใครดีคุณทิพย์ <chuckles>
เออ
พี่เจอก้อนหินยังไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยใครตามพี่มาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ผิดคนเลย <laughs> ไม่น่าไว้ใจผิดคนเลยแม่งเอ้ย
ใครอ่ะ ใครวะ
ฉันว่า something แน่ๆเลยฉันเจอ
ใครวะ
คนที่เป็นตัวเป็นหินน่ะแล้วฉันก็วิ่งหนีเขามา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทิปทิป
ครับ
ทิป ทิปครับทิป ทิปยังอยู่ไหมครับถามนิดนึง
โอ้ตายแล้วครับ
เย้
<laughs> นั่นไง
ที่เป็นฆาตกูลทุกคน
แหม
โอ้ยไม่น่าไว้ใจคุณทิพย์เลยอะ
เนียนเชียว
ทุกคนพี่รู้แล้วทำไมทิปเป็นพี่รู้แล้ว
เอานะเราอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะทิปเป็นตัวสีฟ้าเป็นตัวสีพิเศษ
ดูจากเสียงก็รู้แล้วว่าปลอดภัยอุ้ยอ๋อไม่ใช่เขาฆ่าตัวตาย
โถ่
ตกใจเลยนะ
ฉันไม่เชื่อใครทั้งนั้นตอนนี้ ไม่เชื่อใครทั้งนั้น ฉันไม่เชื่อใครทั้งนั้นฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ คนที่ เออดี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 ตรงนี้น่าดีนะทุกคนนะใช่ไหมดีนะทุกคนเออดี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 
โอ้ไม่เนียนเลยนี่
เนียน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 มากเฮ้ยฉันเห็นสีม่วงเดินผ่านไป ฉันเห็นพีเดินผ่านไป
ทุกคนอยู่ไหนกันเอ้ย
โอ้ยแปะแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย ฉันเห็นสีเขียวเดินผ่านไปฉันเห็นพีพีเดินผ่านไป เออเห็นสีชมพูย่างว่าสีชมพูแอบอยู่ที่ไหนพูดเลยว่า
เดี๋ยวหาแป๊บ
มิดมิด มิดเลยมิดมิด มิดเลยมิดเลย
ดูสิ
น้องอุตส่าห์เป็นธนูแต่น้อง
มิด
เนี่ยหนูไปเดินมา
อะ เรียบร้อยยังยังยัง
พี่โก้ไปนะพี่เออ
อุ้ยพี่เคนมันอยู่ใกล้พี่เคนมากมันเดินผ่านไปแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เออพี่อยู่นิ่งๆ
อยากให้อยากพี่
พี่เกดพี่เกดพี่เกดพี่
โอ้ยรอดได้ไงเนี่ย
เอ้ ย
เดี๋ยวมันไปยังมันไปยัง
ไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเงยหน้าได้ทุกคน
โอ้หมดเวลาพอดีอ๋อมีคน
เย้ ฉันรู้
ไม่ได้หมดเวลามีคนฆ่า
ยิงได้ มีคนยิงได้
โอ้โห พี่เจอศพสีม่วงด้วย
และประเด็นคือเฟรมตายก่อนที่เขาจะจบเกมพอดี
โอ้ยเฟรมเอ้ย
ช่างน่าสงสารซะเหลือเกิน
โอ้ my god
อยู่กับ ฆาตกรมาประมาณ2
โอ
ไปกัน้หมดเลยเหลือแค่พี่กับบูมสองคนเราเป็นผู้ล่า
เราอะ
เป็นอะไรดี
ว่ะ เราเป็นผู้ล่านะจ๊ะ
เราเป็นผู้ได้อย่างนั้นเหรอพี่เกดเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้ คุณนี่มัน
ไม่เป็นไรนะสีฟ้ามันเป็นสีหายากไงรับไม่ได้ไง
เอาแล้วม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 าแล
โห ไปได้แต่สีหายาก้
วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหแบบใหม่ด้วยไม่เคยเห็นเลยนะ
เอ ย อุ้ย อุ้ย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 
ไม่มีที่แอบไม่มีที่แอบ
ไม่มีไว้เจอกันเลย
อุ๊ยอุ๊ยทำไมฉันโดนธนูฉันโดนธนูจากไหนอุ๊ยอุ๊ยฉันเจอแกะ
ฮัลโหล
ฉันเจอแกะ
ฮัลโหล
ฉันเจอแกะ
หนูเองฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยฉันเจอทิพย์แล้วฉันเจอทิพย์แล้วโอ้ฉัน
ฮัลโหล โอ้ย หนูตั้งใจอยู่แล้ว
จะไปไหนอย่างนั้นเหรอมาน้อย
อ๋อนี่ไงฉันเจอแล้วแกะน้อยทิพย์อ่ะว้ายฉันโดนทิพย์ยิงด้วยอ่ะฉันโดนทิพย์ยิงอ่ะ
อุเล่
เอ๊ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เหลือใครอีกนะเหลือใครนะ
โอ้โห
หนูอยู่ใกล้พี่เกตมากหนูอยู่ใกล้พี่เกตมาก
โอ้ my god
ใคร
ผมวิ่งผมวิ่งผมสายล่อผมล่อผมล่อ
ตายด้วยใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่เก๊กับคุณบูมอะ
เออว่ะไปมันล่อเก่งจังวะ
ถ้าพูดผมเรื่อง
เอาวะ
ว้าว
เยอะเฮ้ยเยอะเฮ้
ตายแล้ว
ยาฮู
แมวมันวิ่งไวจังวะ
ชาวบ้านชาวช่องเขายังแอบได้อะอีกตั้ง2 นาทีน่ะหนูเราไป1
เหลือแค่
นาทีสวย
ใครยังไม่ได้ใครยังรอดอยู่
เหลือพี่ๆกับน้องเหรอ
เออมันเปลี่ยนเป็นวัว มันเปลี่ยนเป็นวัวมันเปลี่ยนเป็นวัวจากการมันเปลี่ยนเป็นวัวเออมันเปลี่ยนเป็นไก่แล้วมันเปลี่ยนเป็นไก่แล้วมันเปลี่ยนเป็นหมูมันเปลี่ยนเป็นหมู โอ้โหแม่งเปลี่ยนสารพัดนึกเหลือเกินไอคนนี้
เป็น
หยุดดิหยุดดิ
ทำไมแลดู
เย้ไปอีกแล้วหนึ่ง
โอ้
พี่เกด
ไม่ได้เลยเธอ
มาช่วยไล่นี่ก่อนมาช่วยไล่ไอตัวนี้ก่อน
ไหน
อยู่ไหนอะครับ
ไหนครับ
พูดกี้นะหนูอ่ะ
อ๋อม้า
เพราะ มันมีไก่ขบวนหนึ่งมันเดินมาทางหนูแล้วเขาก็เปลี่ยน
อันนี้ดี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 
อ้าวเป็นคนแอบว่ะ
อุ้ยคนแอบ
สวยแล้ว
อะ
อีกแล้วน่ะ
อะจะอะ โอ้
สวยแล้ว
โอ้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 
ยังไงอะคุณจิ๊บแบบว่าเปลี่ยนร่างยังไง
โอ้
อยู่ไหนก็ได้ตัวแล้วโน
เอ๊ะ
โนอยู่ไหนก็ได้ตัวแล้วไม่นะ ไม่นะ อยู่ไหนก็ได้ตัวแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาใกล้พี่แล้วมันมาใกล้พี่แล้ว
เอ๊ะ
ใครอยากไปล่ออีกรอบไหมคะสัก1
ไม่นะ
นาที
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
โอ้ my god Oh my god Oh my god ออกไปแล้วออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
ทำไมผมรู้สึกเหมือนพี่เกดแอบที่เดียวกับผมนะ
ไม่จอแดง
เฮ้ย มีคนแปลงม้าเป็น เดี๋ยวมีคนแปลงม้าขึ้นไปอยู่บนหลังคา
เดี๋ยว
เอาไม่แดงแล้วไม่แดงแล้ว ไอ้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 
อ้าวไม่นะพี่เกด
พี่ว่าพี่รู้แล้วว่าอีกคนอยู่ตรงไหนนะอาจจะไปแล้วก็ได้
ไม่นะเหลือแค่องค์นี้กับพีพีแล้วก็ผมแล้วทีมเรา
นะ อ๋อใช่ใช่เขาแอบอยู่ในนี้แหละใช่ใช่นี่ไงโดนจำจุดไปแล้วครับผม
บ้ายอยู่ตรงต้นไม้
อยู่แถวอยู่ข้างบนบ้านอะ
อ๋อ
อยู่ขอบแมปอยู่ขอบแมป
เปลี่ยน เปลี่ยนร่างไปเมื่อกี้
ต้นไม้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 
แม่ ต้นไม้เป็นร้อย
ต้นไม้ต้นไม้ เอ๊ะเอ๊ะคอมแมปเดี๋ยวนะ
อุ้ยต้นไม้เยอะมากอ่ะ
ว่าแล้ว
อุ๊ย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 เขาผ่านแล้ว
อุ้ย ประเทศอีหยังบอก
อ่ะฮือ
อยู่ไหนกันอะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ